คลิปนี้คุณได้ส่วนลดเป็นราคาพิเศษไปเลยนะครับ เหลือเพียง 1,089,000 บาทเท่านั้น สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับแมนเช่นเคยนะครับ ที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นวนครนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับนวัตกรรมใหม่ของ TOYOTA นั่นเอง ซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถที่เหมาะแก่การใช้งานแทบจะทุกๆอย่างเลย ซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่ง SUV อเนกประสงค์นะครับ กับคันนี้เลย TOYOTA FORTUNER 2.4V โฉมใหม่นะครับ เป็นตัว All New FORTUNER ปี 2021 นั่นเอง เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ตัวนี้นะครับ นอกจากหน้าตาใหม่แล้วนะครับ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เช่นเดียวกัน เป็นเครื่องยนต์ GD Efficiency Boost ตัวนี้นะครับ มาให้พละกำลังถึง 150 แรงม้ากับ 400 นิวตันเมตรเลยนะ แรงบิดเหลือๆนะฮะ นี่จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้เนี่ย คันนี้เหมาะสมมากๆเลย กับกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ดูไฟนะครับเป็นไบ LED ซึ่งออปชันตัวนี้นะครับก็จะมีไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันเลย ตัวนี้จะมีไฟ Daytime Running Light นะครับ เดินสายเส้นใหม่นะอู้คันนี้บอกเลยหรูจริงๆ กระจังหน้านะครับใหญ่รับลมได้ง่ายมากๆนะฮะคล้ายๆกับกระบะอเมริกาเลย แล้วมาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น LED ด้วยนะครับ หลอดเล็กลงแต่สว่างมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านข้างกันเลย ตัวนี้นะครับให้เป็นแม็กอลลอยโรงงานมาพร้อมกับยางดันลอปใช้ได้อีกยาวๆ2ปี 3 ปียังไม่ต้องเปลี่ยนเลยนี่เห็นไหมกับพลาสติกสีดำสวยงามมาก มาพร้อมกับบันไดด้านข้าง ส่วนออปชันตัวนี้จะเป็นกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้าและมีไฟเลี้ยวให้นะครับ เพิ่มความอุ่นใจเวลาคุณเปลี่ยนเลน ตัวนี้นะครับที่จับมือจะรองรับระบบ Keyless Go แล้วนะครับ ซึ่งจะสามารถปลดล็อกและล็อกรถได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส เดี๋ยวเราไปชมภายในกันว่าจะว้าวขนาดไหนนี่เพียงเปิดประตูมาแล้ว ก็จะพบกับเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นชุดหนังเบาะไฟฟ้าเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแผงประตูด้านข้างนะครับ จะเป็นกระจกออโต้ทั้งหมด 4 บาน และตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูตรงนี้บ้างโซน cockpit ปุ่มจะเป็นปุ่มสตาร์ทไฟฟ้าแล้ว นี่โอ้โหเป็นไงสตาร์ทปุ๊บเครื่องยนต์นิ่งเงียบมาก ตัวนี้จะมีเข็มรอบวัดรอบให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้ให้ด้วยพวงมาลัยเป็น Full Multi Function พร้อมกับ Cruise Control และมีเปลี่ยนเกียร์แบบ Paddle Shift ได้ ไฟสามารถเปิดแบบออโต้ได้เช่นเดียวกับที่ปัดน้ำฝนอ่ะมาจอตรงกลางกันบ้างครับ ระบบมัลติมีเดียนะครับ ให้เป็นจอทัชสกรีนรองรับ Android Auto Apple CarPlay มีระบบ T-Connect เอาไว้ติดตามรถได้ แอร์เป็นแอร์แบบออโต้นี่เลยเกียร์ออโต้พร้อมกับฐานเกียร์แบบลายไม้เพิ่มความหรูหรา และดูแข็งแกร่งมากขึ้น ขนาดนั่งตรงนี้นะครับ สูง 170 180 นี้นั่งสบายมากนะครับ เป็นเบาะหนังโทนสีน้ำตาลเข้มเพิ่มความหรูหราในห้องโดยสาร กระจกก็จะเป็นกระจกแบบตัดแสงออโต้นะครับ ซึ่งตัวนี้มีกล้องวิดีโอมาให้ด้วย ถ้ามองจากด้านนี้คุณก็จะเห็นนั่นเอง เป็นกล้องอัด นี่ก็จะเป็นที่เก็บแว่นนะครับ แล้วก็ไฟส่องแผนที่นี่สว่าง ชัดเจนแน่นอน แผงบังแดดตัวนี้นะครับ นี่จะมีกระจกมาให้พร้อมกับไฟ ส่องสว่างด้วยใครนะครับสายแต่งหน้าสายรักดูแลใบหน้าที่สวยงามนี่อันนี้เหมาะเลยนะครับมีให้ทั้งสองฝั่งด้วยกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างว่าออปชันที่เขาให้มากับรถราคาขนาดนี้จะเหลือขนาดไหนโอ้พอขึ้นมานะฮะเราก็จะเห็นเลยความกว้างของตัวรถนี่ขนาดแบบนั่งจากขึ้นทางขวาสุดแล้วมาอยู่ซ้ายสุดอันนี้คือแบบขยับง่ายมาก ตัวนี้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับสามารถปรับระดับการเอนได้ด้วย อ่ะมาออปชันด้านหลังนี่ที่เหลือๆเลยนี่ก็คือตัวนี้จะเป็นไฟส่องแผนที่เอาเป็น LED สีขาวแล้วนะสว่างมากมีปุ่ม Control Air ตอนหลังให้ด้วยนะครับตรงนี้อ๋อเป็นไงไม่ต้องกลัวร้อนอีกต่อไปนะครับตรงนี้จะมีช่องแอร์ให้ด้านตรงกลางด้านหลังก็จะมีอีกนะครับใหม่ไม่ใหม่ลองดูนี่ห้องผู้โดยสารตอนหลัง เบาะยังไม่แกะเลยท่านผู้ชมอ่ะยังมีพลาสติกติดอยู่เลยโคตรใหม่เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นด้านหลังกันบ้างลืมบอกตัวนี้จะมีปลั๊กไฟนะครับ AC 100 วัตต์เอาไว้ชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จ iPad ของท่านได้เวลาเดินทางไกลสำหรับใครที่ชอบทำงานไปนั่งรถไป แล้วดูด้านท้ายตัวนี้นะครับพร้อมกับไฟท้ายเส้นสายใหม่ ซึ่งมองแล้วจะคล้ายๆกับตัว Legender โฉมก่อนหน้านี้ นะฮะตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้พร้อมกับกล้องมองหลังให้นะครับคิ้ว FORTUNER ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นคิ้วแบบโครเมียมสวยงามมากจริงๆท่านผู้ชมสปอยเลอร์ยังคงให้มาแบบเหมือนเดิมเต็มๆเลยนะครับว่าออปชันน่าใช้ขนาดนี้ดีไซน์ใหม่ ขนาดนี้นะครับแน่นอนโปรโมชั่นของเราก็ไม่แพ้กันเลยที่ตอนป้ายแดงตัวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ให้ทายท่านผู้ชมเกือบ1.5 ล้านนะครับตอนนี้มาอยู่ที่เรานะครับ1,100,000เราไม่ขาย1,200,000เราไม่ขายนะครับใครมาจากคลิปนี้นะครับการันตีเลยแคปจอและโพสต์เลยมาหาเราบอกว่าผมมาจากคลิปนี้คุณได้ส่วนลดเป็นราคาพิเศษไปเลยนะครับเหลือเพียง 1,089,000 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่มาจากคลิปนี้นะครับรบกวนแคปจอไว้เป็นหลักฐานด้วยนะท่านผู้ชมยังไม่พอเรามี warranty ศูนย์นะครับหรือประกันอะไหล่ศูนย์นานให้สูงสุด2ปีออกรถไวสุดได้ภายใน30นาทีที่สำคัญคันนี้ดาวเริ่มต้นที่ 0% เท่านั้นเอกสารออกง่ายมากใช้เพียงแค่บัตรประชาชนและสลิปเงินเดือนเท่านั้นย้ำไฮไลท์ตัวนี้ดอกเบี้ยต่ำสุด 2.50% เท่านั้นใครอยากทดลองขับหรืออยากชมรถเป็นๆนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นวนครตอนนี้นะครับพี่แมนต้องขอตัวลาไปก่อนกับ All New FORTUNER 2.4V ปี 2021 คันนี้แน่นอนนะครับใครอยากได้คันนี้แคปจอและทักมาได้เลยสำหรับตอนนี้พี่แมนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ